เออ ดูดิ สวยอะวิวอะ <laughs> วิวข้างหลังอะ
จะเข้าไปถ่ายในนู้นอ่ะ
ไปดิ คนเยอะมาก เออ มาปะล่ะแต่ว่าต้องมาก่อน ห้าโมงนะ เราจะไม่ไม่ได้ที่จอดกันนะ
ฮัลโหล โอเคครับ
ทำไมคนเยอะจังอะ คนเยอะมาก
เชิญเลยค่ะสองคำเหรอคะ
ดูคน
รถนะจ๊ะข้างหลังรถนะจ๊ะ
เออ เห็นอยู่เห็นอยู่
ไอ้ข้างหน้าจ้ะ อันนี้อันนี้ขนมขนมจีนเส้น
อ่ะ ถนนกินเส้น
ที่จะมีเส้นเส้น
ใช่ มีแต่ ก๋วยเตี๋ยวเนาะ ที่อยุธยาก๋วยเตี๋ยวจะขึ้นชื่อมากๆเลยนะนี่ขึ้นขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ เอ มีกี่ร้านได้อะก๋วยเตี๋ยวอะ
เป็นสิบนะ
ประมาณไปสิบร้านได้
แต่คนเต็มทุกร้าน
ดูไก่ดูไก่ เออ
อันนี้จะเป็นโซนของกินแบบเราที่เป็นเต็นท์
ไปดูดิ อืม กินปะล่ะ
ไม่มีไก่ชีสอ่ะอยากกินไก่ชีสไม่เห็น
ลองดูไม่มี
ไฟแล้วไฟติดแล้ว
ไม้ละสิบบาทสิบบาทเท่านั้นครับ ท่านที่ได้ยินเสียงนี้แล้ว เชิญแวะเข้ามาเลือก
ไส้กรอกน้องน่ากินมาก โอเคครับ ครับ ไป กลับบ้านเนาะแต่ก็เดิน
กลับค่ะไม่สามารถเดินย้อนกลับไปได้ เพราะว่า
<laughs>
เส้นทางประมาณเกือบสองโลได้
โอ้โหดูดิ ย้อนกลับไปก็ไกลอยู่อ่ะ
ไกลมาก
เออ เฮ้ย ระวังรถ เฮ้ยดี
เฉพาะเราจอดรถได้สองโล
อืม เราก็ต้องเดินกลับอีกสองโล บวกแล้วเป็นสี่โลทั้งไปและกลับ
ไม่รวมไม่รวมเดินเล่น
โอ้ my god
ไม่รวมไม่รวมเดินเล่น
รถรถรถลองรถ
อันนี้ไส้กรอกน้อง ไม้ละสิบบาท อร่อยไหม
อร่อยอ่ะ ลอง
ร้อนอ่ะ
ออกแบบเปรี้ยวๆอ่ะ อร่อยดี
อืม อร่อย อือหือ
ไม้ละสิบบาท ถูก และอร่อยด้วย กลับแล้วทุกคน
เราค่อยมาใหม่
เออ ไป กลับรถสองกิโล <laughs>